สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองกันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย ฮั่วอวี่เฮ่าหนึ่งกรงเล็บทองของเขาและแต่รูปปั้นน้ำแข็งที่มีหนานซิวๆอยู่ข้างในในเวลาเดียวกันเขาก็ตบพื้นด้วยมือขวาร่างกายและรถเข็นของเขาก็ถอยไปด้านหลังหลายเมตรทันใดนั้นแสงสีชมพูก็สว่างขึ้นและหนานซิวๆก็หลุดพ้นจากมาตรการน้ำแข็งนางมีเกราะป้องกันทำลายล้างเพื่อปกป้องร่างกายของนางผลกระทบของมาตรการน้ำแข็งที่มีต่อนางนั้นจึงไม่มากเท่ากับผู้อื่นและมันยังทำให้นางสามารถเคลื่อนไหวได้หากนางมีเวลามากพอนางก็จะสามารถแยกตัวออกมาได้อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพราะฮั่วอวี่เฮาควบคุมพลังการโจมตีของจักรพรรดิเหมันพันพิโรธพวกเขาไม่อยากจะทำร้ายนางหยุดผู้ตัดสินรีบเข้ามาขวางทางนานซิวซิวการแข่งขันจบลงแล้วเจ้าแพ้แล้วออกไปจากสนามซะหากเจ้าต้องการต่อสู้เจ้าสามารถทำได้ในรอบแบบทีมนานซิวซิวก็พูดว่าข้าข้าไม่ได้แพ้ไอ้คนโกหกคำพูดสุดท้ายของนางมุ่งเป้าไปที่ฮั่วอวี่เฮาผู้ตัดสินขมวดคิ้วและพูดว่าเขาได้แสดงความเมตตาแล้วไม่เช่นนั้นถ้าหากว่าเขาโจมตีเจ้าด้วยกรงเล็บจริงๆเจ้าคิดว่าเจ้าจะยังมีชีวิตอยู่ไหมความโกรธทำให้หน้าอกของนานซิวซิวพองขึ้นและลงอย่างแรงแน่นอนนางรู้ดีว่าฮั่วอวี่เฮาแสดงความเมตตาอย่างไรก็ตามนางไม่สามารถยอมรับได้ยังไงเขาน่ากลัวแค่ไหนทั้งหมดก่อนหน้านี้คือการแสดงด้วยท่าทางที่เขากลัวแบบนั้นเขามีวิธีการที่ทรงพลังขนาดนี้ทำไมเขาต้องกลัวนางด้วยฮั่วอวี่เฮายิ้มให้นางและพูดว่าถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องเคารพคำพูดของเจ้าสำนักถังยินดีต้อนรับเจ้าหากเจ้าเรียนรู้วิชาลับของเราพลังการทำลายล้างของมังกรดินของเจ้าจะเพิ่มขึ้นอย่างมากนานซิวซิวก็พูดด้วยความโกรธว่าใครอยากจะเข้าร่วมสำนักถังของเจ้าฝันไปเถอะหลังจากนั้นนางก็หันหลังกลับและเดินออกจากเวทีฮั่วอวี่เฮาถอนหายใจและพูดว่าผู้คนไม่สามารถยืนหยัดได้หากไม่มีศรัทธาหากเจ้าไม่มีศรัทธาของเจ้าข้าเกรงว่าเรื่องนี้จะยังคงอยู่ในใจของเจ้าตลอดไปมันจะเป็นการยากที่จะทำให้การฝึกฝนของเจ้าก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนานซิวซิวตัวแข็งทื่อจู่ๆนางก็หันกลับมาและพูดว่าข้าเดิมพันกับเจ้าแล้วแต่ถ้าเจ้าตายข้าก็ไม่จำเป็นต้องรักษาสัญญาขณะที่นางพูดนางหันไปที่พื้นที่ล้อแล้วนางก็ตะโกนว่าใครก็ตามที่ช่วยข้าข้าไอ้สารเลวคนนี้ข้าจะแต่งงานกับคนผู้นั้นเสียงของนางดังมากไม่เพียงแต่เพื่อนร่วมทีมของนางเท่านั้นที่ได้ยินแต่ว่าผู้ที่อยู่บนพื้นที่หลักก็ได้ยินด้วยเช่นกันการสนทนาของฮั่วอวี่เฮากับนานซิวซิวในระหว่างรอบนั้นไม่มีใครได้ยินเมื่อนางตะโกนออกไปคำถามก็ผุดขึ้นในใจของทุกคนว่าหวีเฮาทำอะไรกับนางกันแน่การแสดงออกของฮั่วอวี่เฮาสะงักไปชั่วครู่เขาไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าผู้หญิงคนนี้จะอารมณ์เสียมากขนาดนี้ในขณะที่เขาชื่นชมนางเขาชื่นชมเพียงความสามารถประเภทการทำลายล้างของนางความสามารถประเภทนี้หายากมากและในบางสถานการณ์มันยังสามารถใช้เพื่อสร้างอาวุธวิญญาณขั้นสูงได้อีกด้วยดังนั้นเขาจึงแสดงและนางก็ตกหลุมพรางของเขาอย่างไรก็ตามหญิงสาวคนนี้ต้องการจะฆ่าเขาจริงๆและไม่เต็มใจที่จะรักษาสัญญาของนางตัวตนของข้าเยี่ยมมากขนาดนั้นเลยเหรอหากเป็นตงเอ๋อผลลัพธ์อาจจะแตกต่างออกไปนางมีใบหน้าที่มีเสน่ห์ทั้งชายและหญิงหลังจากนั้นสมาชิกคนที่ห้าของสำนักมังกรดินก็ขึ้นไปบนเวทีการแข่งขันแต่ทว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถเอาชนะฮั่วอวี่เฮาได้จากนั้นคนที่หกก็ขึ้นไป ทันทีที่เริ่มการแข่งขันเทพีม้าตัวน้อยก็ปรากฏตัวอีกครั้งราวกับว่านางไม่เคยถูกหันแห่งการทำลายล้างผลของการต่อสู้ก็ปรากฏขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากพลังจิตของฮั่วหวีเฮาเทพีม้าตัวน้อยได้เปิดเผยขอบเขตพลังของนางอย่างเต็มที่และเอาชนะสมาชิกคนที่หกของสำนักมังกรดินซึ่งมีวงแหวนวิญญาณเพียงสี่วงและในตอนนี้หนานชิวชิวก็บอกสมาชิกคนที่เจ็ดของนางว่าใจเย็นๆพลังวิญญาณของเขาหมดลงอย่าต่อสู้กับเขาแบบตรงๆแต่ให้ค่อยๆลดระดับลงเมื่อนั้นเจ้าจะสามารถสังหารมันได้เข้าใจไหมหนานซิวซิวระงับความรู้สึกที่ไม่สบายในใจขณะที่นางสั่งเพื่อนร่วมทีมคนที่เจ็ดของนางตกลงพี่สาวไม่ต้องห่วงข้าจะชนะด้วยเหตุนี้สมาชิกคนที่เจ็ดจึงก้าวเข้าสู่เวทีจากนั้นเขาก็รายงานตัวว่าข้าชื่อเสี่ยวเยอะโปรดชี้แนะข้าด้วยสมาชิกคนสุดท้ายของสำนักมังกรดินดูค่อนข้างดีไม่เหมือนกับสมาชิกสองคนก่อนหน้านี้เขาไม่น่าด้านเขายังใช้ความคิดริเริ่มเพื่อทักทายฮั่วหวีเฮาสวัสดีข้าชื่อฮั่วหวีเฮาฮั่วหวีเฮาตอบด้วยรอยยิ้มที่จริงแล้วตั้งแต่ต้นจนจบนอกจากตอนที่เขาทำให้หนานชิวๆตกหลุมพรางของเขาใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มตลอดเวลาทั้งสองถอยไปที่ตำแหน่งเตรียมตัวของแต่ละฝ่ายทันทีที่ผู้ตัดสินปัดมือขวาลงประกาศเริ่มการแข่งขันฮั่วหวีเฮาได้ปลดปล่อยเทพีมาอีกครั้งเสี่ยวเย่วิ่งไปหาฮั่วหวีเฮาเบาๆแล้วในขณะที่วิ่งนางได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธของนางวงแหวนวิญญาณสีเหลืองสองวงสีม่วงสองวงและสีดำหนึ่งวงวงแหวนวิญญาณห้าวงปรากฏขึ้นบนร่างกายของนางมันเหมือนกับของนางซิวซิวมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวสำหรับราชาวิญญาณที่ทรงพลังซึ่งมันก็ไม่ง่ายเลยที่จะจัดการฮั่วหวีเฮาพึมพำกับตัวเองอย่างไรก็ตามรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่มีวี่แววว่าจะจางหายไปวิญญาณยุทธของเสี่ยวเยอคือมังกรมืดเมื่อนางอยู่ห่างจากฮั่วหวีเฮาประมาณห้าสิบเมตรนางก็หยุดอย่างกระทันหันหลังจากนั้นทันทีนางก็ปล่อยชั้นของความมืดออกมาจากร่างกายของนางมันก็กลืนกินแสงทั้งหมดบนเวทีการแข่งขันและปกคลุมไปในทิศทางของฮั่วหวีเฮาวิญญาณจารย์สายควบคุมงั้นเหรอฮั่วหวีเฮาตอบสนองทันทีจากนั้นรอยยิ้มขอโทษก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขาความสามารถของราชาวิญญาณสายควบคุมคนนี้มีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความมืดสิ่งแรกที่เขาต้องควบคุมคือการมองเห็นของคู่ต่อสู้แต่ทว่าอย่างไรก็ตามวิญญาณยุทธของฮั่วหวีเฮาคือเนตรวิญญาณวิสัยทัศน์ของเขาจะถูกควบคุมอย่างง่ายดายได้อย่างไรด้วยพลังจิตตรวจจับของเขาเขาไม่จำเป็นต้องลืมตาเพื่อดูดังนั้นผู้ชมจึงเห็นว่าฮั่วหวีเฮาดูเหมือนจะเข็นรถเข็นของเขาอย่างโง่เขลาเข้าไปในความมืดมิดการแข่งขันจบลงแล้วกว่าที่ทุกคนคิดไว้มากความมืดกินเวลาไม่ถึงสิบวินาทีก่อนที่มันจะจางหายไปฮั่วหวีเฮาเป็นเพียงคนเดียวที่นั่งอยู่บนรถเข็นบนเวทีการแข่งขันอย่างไรก็ตามวิญญาจารย์สายควบคุมที่ชื่อเสี่ยวเยอนอนอยู่บนพื้นและเห็นได้ชัดว่านางเป็นลมฮั่วหวีเฮาหันกลับมาและยิ้มให้หนานซิวซิวขณะที่เขาพูดว่าขอบคุณที่จะไปแบบง่ายๆกับข้าสำนักถังยินดีต้อนรับเจ้าจู่ๆนานซิวซิวก็กระโดดขึ้นจากบริเวณล้อในขณะที่นางพูดว่ามันเป็นไปไม่ได้เขาเขาคงใช้วิธีการบางอย่างถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะเอาชนะเสี่ยวเยอได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรต้องรู้ว่าเสี่ยวเยอเป็นวิญญาจารย์สายควบคุมหลักของทีมในแง่ของการฝึกฝนเสี่ยวเยออ่อนแอกว่านางเพียงเล็กน้อยมังกรมืดของนางนั้นค่อนข้างทรงพลังและแน่นอนว่ามันไม่ได้เพียงแค่บดบังการมองเห็นของคู่ต่อสู้เท่านั้นแต่ว่ายังมีการควบคุมหลายอย่างในความมืดนั้นด้วยในความมืดพลังอำนาจของเสี่ยวเยอจะถูกเปิดเผยนางซิวซิวเคยต่อสู้กับเขาและนางจะต้องพึ่งพาพลังแห่งการทำลายล้างของนางเพื่อเอาชนะพลังประเภทความมืดของเสี่ยวเยอเพื่อให้ได้ชัยชนะอย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮาสามารถเอาชนะเสี่ยวเยอได้ในเวลาไม่กี่วินาทีนอกจากนี้เขายังไม่หยุดเสี่ยวเยอนี่มันอยู่นอกเหนือความเข้าใจ ของนางอย่างสิ้นเชิงผู้ตัดสินมองไปที่หนานซิวๆอย่างเย็นชาและพูดว่าเงียบการแข่งขันจบลงแล้วระหว่างสำนักถังปะทะสำนักมังกรดินสำนักถังชนะด้วยคะแนนเต็มสิบสองคะแนนขอให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายออกจากสถานที่หนานซิวๆไม่ลังเลใจขณะที่นางรีบเข้าไปในสนามประลองแต่ทว่านางนั้นไม่ได้รีบไปหาเสี่ยวเยอะแต่ว่านางตรงไปหาฮั่วหวีเฮานางได้สูญเสียการควบคุมสติอย่างสมบูรณ์สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้สำหรับนางแม้ว่านางจะรู้อยู่ในใจว่าฮั่วหวีเฮาแข็งแกร่งกว่ามากแต่นางก็ยังไม่เต็มใจที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ในขณะนี้มีร่างหนึ่งขวางทางนางอย่างเงียบๆการแข่งขันจบลงแล้วเจ้าอยากจะทำอะไรคนที่ขวางทางนานซิวซิวคือวังตงเอ๋อนานซิวซิวก็คำรามด้วยความโกรธว่าอย่ามายุ่งขณะที่นางพูดนางก็ตบวังตงเอ๋อด้วยฝ่ามือและพลังแห่งการทำลายล้างก็ถูกปลดปล่อยออกมาทันทีวังตงเอ๋อขมวดคิ้วเล็กน้อยและยกมือขวาขึ้นและตบกลับไปเช่นกันเปลวไฟสีทองอันเข้มข้นลุกโชนขึ้นทันทีปึ้งเปลวไฟสีทองมาบรรจบกันภายใต้แสงแห่งการทำลายล้างแต่ว่าหนันซิวซิวเซถอยหลังกลับไป สามสี่เก้าและเกือบจะล้มลงกับพื้นนางเงยหน้าขึ้นมองด้วยสีหน้าตกใจและพูดว่าจักรพรรดิวิญญาณงั้นเหรอเขาสามารถทำให้นางถอยหลังได้ด้วยฝ่ามือเดียวโดยที่ไม่ต้องปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมาไม่มีคำอธิบายอื่นใดนอกจากว่าเขาเป็นจักรพรรดิวิญญาณอย่างไรก็ตามหวังตงเอ๋อดูเด็กมากก่อนหน้านี้เขาเคยอยู่ในบริเวณรอหัวใจของนันซิวซิวก็เย็นลงในทันทีนี่คือพลังของสำนักถังพวกเขามีจักรพรรดิวิญญาณที่ยังไม่ลงแข่งขันผู้ชายที่นั่งรถเข็นคนนั้นคือจักรพรรดิวิญญาณด้วยเหรอถ้าเป็นเช่นนั้นความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ก็ไม่ใช่โดยไร้เหตุผลข้าต้องเข้าร่วมสำนักถังแต่ว่าพวกเขามีพลังมากการเข้าร่วมสำนักถังดูเหมือนจะไม่เจ็บปวดขนาดนั้นแต่ข้าจะอธิบายให้ท่านแม่ฟังยังไงดีในขณะที่หนันซิวซิวกำลังมีการโต้เถียงภายในใจหวังตงเอ๋อก็มาที่ด้านข้างของฮั่วหวีเฮาแล้วถามด้วยเสียงต่ำว่าหวีเฮาเจ้าเป็นอย่างไรบ้างฮั่วหวีเฮายิ้มและพูดว่าเยี่ยมมากเจ้าเห็นไหมว่าข้าดูเท่แค่ไหนเมื่อข้าเอาชนะพวกเขาทั้งเจ็ดหวังตงเอ๋อบิดรอยยิ้มของนางและพูดว่าใช่เจ้ายอดเยี่ยมมากเจ้าหลอกหัวหน้าทีมอื่นให้มาร่วมงานกับเรานี่คือชัยชนะอันรุ่งโรจน์แต่ว่าทำไมเจ้าถึงมักจะมีปัญหากับคนที่ชื่อซิวอยู่เสมอมันจงใจหรือไม่ฮั่วหวีเฮาพูดด้วยสีหน้าเขินอายว่าคือว่าสำหรับเรื่องนั้นตงเอ๋อเจ้ารู้ไหมคะหวังตงเอ๋อยิ้มและพูดว่าเอาล่ะเรามาคุยกันเรื่องนี้หลังจากที่เราลงไปขณะที่นางพูดนางก็ผลักรถเข็นด้วยมือข้างหนึ่งและวางมือข้างหนึ่งไว้บนไหล่ของฮั่วหวีเฮาพลังเฮาตรงของพวกเขาหลอมรวมและช่วยให้ฮั่วหวีเฮาเติมเต็มพลังวิญญาณของเขาหลังจากการตรวจสอบร่างกายของเขาและพบว่าเขาสบายดีหวังตงเอ๋อก็ผ่อนคลายทันใดนั้นเสียงที่โกรธก็ดังขึ้นชิวๆลงมาเดี๋ยวนี้นางชิวๆตัวสั่นนางหันกลับมามองและพบว่าคนที่พูดกับนางเป็นหญิงวัยกลางคนที่สวยงามซึ่งดูคล้ายกับนางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามใบหน้าของหญิงวัยกลางคนคนนี้ดูเย็นชาเป็นอย่างมากจากนั้นหนันซิวซิวก็เดินลงจากเวทีด้วยใบหน้าที่หดหู่ใจท่านแม่หนานซิวซิวเรียกด้วยเสียงต่ำหญิงสาววัยกลางคนคนนี้คือแม่ของนางแม่ของนางพูดด้วยความโกรธว่าอย่ามาเรียกข้าว่าแม่สำนักมังกรดินได้รับความอับอายอย่างที่สุดเพราะเจ้าข้าให้เจ้ารับผิดชอบการแข่งขันแต่ว่าผู้เล่นหลากหลายคนที่แข็งแกร่งไม่ได้ถูกส่งลงสนามแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามของเราจัดการผู้เล่นทั้งเจ็ดของเราด้วยผู้ชายเพียงคนเดียวเจ้าเจ้านี่มันเนื่องจากความโกรธของนางทำให้หน้าอกของนางพองขึ้นและลงอย่างรุนแรงนานซิวซิวก้มหัวลงเลยพูดว่า ท่านแม่ข้ารู้ว่าข้าผิดแต่ว่าพวกเขาแข็งแกร่งจริงๆคนที่นั่งอยู่บนรถเข็นอย่างน้อยก็เป็นจักรพรรดิวิญญาณคนที่ปิดกั้นข้าในตอนนี้ก็เป็นจักรพรรดิวิญญาณด้วยจักรพรรดิวิญญาณงั้นเหรอแม่ของนางสะดุ้งเล็กน้อยแต่ว่าใบหน้าของนางก็ยังคงแสดงท่าทีน่าเกลียดนางพูดว่าถึงพวกเขาจะเป็นจักรพรรดิวิญญาณแล้วทำไมล่ะมีพวกเจ้าเจ็ดคนลงสนามแต่ว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้แม้แต่คนเดียวในบางรอบเพื่อนร่วมทีมของเจ้าก็แพ้โดยไม่มีเหตุผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าในฐานะหัวหน้าทีมไม่เพียงแต่นำทีมของเจ้าไปสู่ความพ่ายแพ้เท่านั้นแต่ว่าเจ้ายังตะโกนในภายหลังเกิดอะไรขึ้นคราวนี้เมื่อเรากลับไปเจ้าจะต้องไปที่ผามังกรฝึกฝนคนเดียวที่นั่นเป็นเวลาหนึ่งปีถ้าหากว่าเจ้ายังไม่กลายเป็นจักรพรรดิวิญญาณก็อย่าคิดที่จะออกมาทันใดนั้นนานซิวซิวก็คุกเข่าลงต่อหน้าแม่ของนางแล้วนางก็พูดว่าท่านแม่ข้าขอโทษแม่ของนางก็ตกตะลึงไปชั่วขณะดวงตาของนางทรยศต่อความเสียใจนานซิวซิวเป็นลูกสาวของนางและนานซิวซิวก็มีความสามารถมากพออย่างไรก็ตามด้วยความสามารถพิเศษของนางจึงทำให้นางกลายเป็นคนหยิ่งผยองในบรรดาสมาชิกในสำนักรุ่นเดียวกันกับนางนางเป็นคนที่น่ายกย่องที่สุดในบรรดาพวกเขาทั้งหมดรุ่นพี่และเพื่อนของนางไม่เพียงแต่ชอบนางเท่านั้นแต่ว่ายังปล่อยให้นางทำทุกอย่างเท่าที่นางต้องการครั้งนี้หลังจากที่นางทำความผิดพลาดครั้งใหญ่แม่ของนางก็ตัดสินใจว่าจะใช้โอกาสนี้เพื่อสอนบทเรียนให้แก่นางถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นในอนาคตแม่ของนางก็ตะโกนว่าลุกขึ้นเจ้ากำลังทำอะไรต่อหน้าฝูงชนมากมายขนาดนี้นี่คือพื้นที่พักผ่อนและมีสำนักมากมายที่คอยเฝ้าดูเหตุการณ์นี้เดิมทีนางไม่คิดว่าสำนักมังกรดินจะได้รับผลลัพธ์แบบนี้ที่นี่เป้าหมายของนางคือการแสดงให้โลกเห็นอย่างไรก็ตามพวกเขาถูกคัดออกหลังจากการต่อสู้ในรอบแรกเท่านั้นแน่นอนความพ่ายแพ้เป็นเพียงความพ่ายแพ้สิ่งที่สำคัญกว่าคือตราบใดที่พวกเขาสามารถเรียนรู้บทเรียนนี้ได้นางไม่คิดว่าจะมีอะไรที่น่าละอายในการแพ้ในครั้งนี้อย่างไรก็ตามนางจะไม่บอกสิ่งเหล่านี้แก่หนุ่มสาวเหล่านี้อย่างแน่นอนนางซิวซิวก้มศีรษะลงพร้อมกับพึมพำว่าท่านแม่ข้าเกรงว่าข้าจะไม่สามารถกลับไปกับท่านได้คือข้าแววตาเจ้าเล่ห์แวบวับในดวงตาของนางแม่ของนางก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและพูดด้วยความโกรธว่าเจ้ากล้าดียังไงถึงไม่เชื่อฟังข้าอย่าลืมว่าข้าไม่เพียงแต่เป็นแม่ของเจ้าเท่านั้นแต่ข้ายังเป็นเจ้าสำนักของสำนักมังกรดินอีกด้วยเจ้ารู้ดีว่ากฎของสำนักของเราคืออะไรนางซิวซิวส่ายหัวอย่างแรงและยกศีรษะขึ้นอีกครั้งในเวลานี้น้ำตาก็ไหลอาบใบหน้าของนางอย่างควบคุมไม่ได้ท่านแม่ข้าขอโทษแต่ว่ามันสายเกินไปแล้วในรอบนั้นข้าเดิมพันกับฮั่วหวีเฮาและข้าก็แพ้ให้กับเขาอะไรนะเมื่อมาถึงจุดนี้แม่ของนางก็ตกตะลึงอย่างแท้จริงนางเอ่ยถามต่อว่าอะไรเจ้ากำลังพูดว่าอะไรเจ้าพ่ายแพ้และมอบตัวเองให้กับคนพิการงั้นเหรอเจ้าเจ้าโง่มากเจ้าจะใช้ชีวิตที่เหลือกับคนพิการได้ไหมแม้ว่าเขาจะแข็งแกร่งแต่เขาก็เมื่อมาถึงจุดนี้นางไม่สามารถพูดได้อีกต่อไปและใบหน้าที่สวยงามของนางก็แดงก่ำด้วยความโกรธการแข่งขันหรือสิ่งอื่นใดจะเทียบได้กับความสุขตลอดชีวิตของลูกสาวของนางได้เมื่อนางชิวๆได้ยินเช่นนั้นนางก็ตระหนักได้ว่าแม่ของนางเข้าใจนางผิดนางจึงรีบอธิบายทันทีว่าไม่ไม่ท่านแม่มันไม่ใช่แบบนั้นใช่ข้าพ่ายแพ้แต่ข้ามอบตัวเองให้กับสำนักถังสิ่งที่เราเดิมพันไว้นั้นคือถ้าหากว่าข้าชนะเขาจะเข้าร่วมกับสำนักมังกรดินแต่ถ้าหากว่าข้าแพ้ข้าจะเข้าร่วมสำนักถังขณะที่นางพูดแบบนี้เสียงของนางก็เบาลงและเบาลงขณะที่นางก้มศีรษะลงอีกครั้งในที่สุดแม่ของนางก็ฟื้นจากอาการตกตะลึงและถามถึงรายละเอียดของการเดิมพันอีกครั้งนางซิวซิวไม่กล้าปิดบังอะไรจากนางขณะที่นางเล่าถึงกระบวนการทั้งหมดอีกครั้งท่านแม่ข้ารู้ว่าข้าผิดพลาดและข้าก็ตกหลุมพรางเขา อย่างไรก็ตามหากข้ายินดีที่จะเดิมพันข้าควรจะรักษาสัญญานอกจากนี้เขาพูดถูกถ้าข้าไม่รักษาสัญญามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับข้าที่จะฝ่าฟันไปได้เมื่อการฝึกฝนของข้ามาถึงคอขวดในอนาคตณจุดนี้น้ำตาของนานชิวๆก็ไหลออกมาอย่างอิสระเจ้าสำนักมังกรดินก็ตกตะลึงเช่นกันนางไม่เพียงแต่แพ้การแข่งขันเท่านั้นแต่ว่านางยังสูญเสียลูกสาวของนางอีกด้วยในฐานะเจ้าสำนักนางสามารถบังคับลูกสาวของนางไม่ให้เข้าร่วมสำนักถังได้อย่างไรก็ตามถ้าหากว่านางทำอย่างนั้นมันจะเป็นปัญหาสำหรับอนาคตของนานชิวๆอย่างแน่นอนเจ้าสำนักมังกรดินสูดลมหายใจเข้าลึกๆและสงบสติอารมณ์ลงนางจ้องไปที่นานชิวๆอย่างดุเดือดแต่ในขณะเดียวกันนางก็ดึงนานชิวๆขึ้นจากพื้นพร้อมกับพูดว่ามากับข้าขณะที่นางพูดนางก็ดึงนานชิวๆเดินไปหาสมาชิกของสำนักถังที่กลับมายังพื้นที่พักผ่อนทางด้านสำนักถังว่าหวีเฮาได้เล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังแล้วว่าเขาเดิมพันกับนานชิวๆได้อย่างไรทุกคนมีสีหน้าแปลกๆในท้ายที่สุดแล้วมีเพียงเหอไส้โถเท่านั้นที่พูดอะไรบางอย่างที่ตรงไปตรงมาผู้หญิงคนนี้ง่ายเกินไปที่จะหลอกลวงเซียวเซียวกอกตามมาที่เขาและพูดว่านางแค่ไร้เดียงสาหัวหน้าห้องเจ้าเจ้าเล่ห์เกินไปเจ้าหลอกนางจนหมดซึ่งน่าสงสารจริงๆอย่างไรก็ตามมันคงจะดีสำหรับสำนักถังของเราที่จะมีผู้หญิงมากขึ้นด้วย ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันแม่ของนานซิวซิวก็ดึงนางมาหาพวกเขาจากนั้นนางก็ถามด้วยใบหน้าซีดเซียวว่าใครในพวกท่านคือผู้ดูแลสำนักถังทุกคนจากสำนักถังมองไปที่ว่าบีเฮาแม่ของนานซิวซิวก็ตกตะลึงเล็กน้อยในใจชายหนุ่มผู้นี้ที่นั่งอยู่บนรถเข็นเขาสามารถเป็นผู้นำของสำนักถังได้หรือไม่ว่าบีเฮาพูดว่าสวัสดีผู้อาวุโสท่านต้องการอะไรจากพวกเราแม่ของนานซิวซิวคล้ายกับนานซิวซิวดังนั้นฮั่วบีเฮาจึงสามารถเดาความสัมพันธ์ของพวกเขาได้เขายังรู้สึกอึดอัดเช่นกันเขาหลอกลูกสาวของนางภายใต้จมูกของนางนี่เป็นการกระทำที่น่าอับอายแม่ของนานซิวซิวก็พูดอย่างสงบว่าเจ้าชื่อว่าหวีเฮาใช่ไหมข้าได้ยินจากซิวซิวเกี่ยวกับการเดิมพันระหว่างเจ้ากับนางข้าเป็นเจ้าสำนักมังกรดินและก็เป็นแม่ของนางด้วยข้าชื่อนานชุยชุยระบุราคาของเจ้าแล้วข้าจะซื้อนางคืนนานชิวชิวพึมพำว่าท่านแม่ข้าไม่ใช่สินค้านานชุยชุยจ้องมองไปที่นางและนางก็ไม่กล้าพูดอะไรอีกต่อไปพวกหวีเฮายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าผู้อาวุโสสำนักถังของเราไม่ได้ขาดแคลนเงินในการแข่งขันในเวลานั้นท่านก็รู้ด้วยว่าคำพูดก็เป็นส่วนหนึ่งของยุทธวิธีเช่นกันแม้ว่าจะเป็นการเดิมพันแต่ก็ไม่จำเป็นต้องจริงจังกับมันมากนักไม่เป็นไรถ้าหากว่าท่านจะพานางกลับไปต่อหน้าแม่ของนางเขารู้สึกเขินอายมากที่จะบอกว่าท่านต้องปฏิบัติตามเดิมพันและทิ้งอะไรบางอย่างไว้ข้างหลังนานซุยๆกล่าวว่าแม้ว่าสำนักมังกรดินของเราจะไม่ใช่สำนักที่ทรงพลังในแผ่นดินใหญ่ที่มีชื่อเสียงแต่ก็ยังเป็นสำนักที่อยู่ในอันดับต้นๆในจักรวรรดิโต้หลิงคำพูดของเราจะไร้ค่าได้อย่างไรเนื่องจากนางเดิมพันกับเจ้าข้าจึงพูดอะไรไม่ได้หากเจ้าต้องการให้นางเข้าร่วมสำนักถังข้าก็ตกลงแต่ข้ามีเงื่อนไขสองข้อว่าหวีเฮาตกตะลึงอยู่คู่หนึ่งแม่คนนี้ต้องการมอบลูกสาวให้กับสำนักถังจริงๆหรือไม่แม้ว่าเขาต้องการดึงนานซิวๆเข้าร่วมแต่เขาก็ไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดขึ้นจริงท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเพียงการเดิมพันทั่วไปเขาไม่ได้คาดหวังโอกาสที่จะเกิดขึ้นอย่างแท้จริงว่าหวีเฮาพูดอย่างสุภาพว่าเงื่อนไขคืออะไรนานซุยๆกล่าวว่าก่อนอื่นแม้ว่าลูกสาวของข้าจะแพ้พนันให้กับเจ้าแต่นางก็ยังเป็นศิษย์ของสำนักมังกรดินหากนางต้องการจะออกจากสำนักของข้าเจ้าจะต้องจ่ายราคาข้าจะแปลงราคานี้ให้กับเจ้านางสามารถเข้าร่วมสำนักถังของเจ้าในช่วงระยะเวลาหนึ่งต่อจากนั้นหากนางต้องการอยู่ที่สำนักถังนางก็อยู่ต่อได้ถ้าหากว่านางไม่อยากอยู่ก็สามารถกลับมาได้เจ้าไม่สามารถหยุดนางได้ประการที่สอง ชิวๆก็เป็นเด็กผู้หญิง เจ้าไม่สามารถบังคับนางให้ทำในสิ่งที่นางไม่ต้องการทำ หากเจ้าสัญญากับข้าสองสิ่งนี้ข้าจะยอมให้นางออกจากสำนักมังกรดินทำไมข้าอยากให้นางผิดสัญญาและอยู่ในสำนักมังกรดินว่าหวีเฮาและเพื่อนๆมองหน้ากันแม่คนนี้คุยง่ายเงื่อนไขสองข้อนี้เหมือนไม่มีอะไรเลยว่าหวีเฮาก็ถามว่าเดี๋ยวท่านคิดว่าการจำกัดเวลาที่เหมาะสมคือเท่าไหร่นานชุยๆคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่าสามปีเอาละละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ